ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ เจ็ด เจ็ดโต
เดือนลูกดก บาดคอเห็นที่ๆ แล้วนี่คือ เชฟศิลป์เหมือนเดิม
ทักทายสบายดี แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะ บ่าวผางตื่นสวยโพด ว่าດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຂົ້າป่า หาก็เข้ามื้อนี้ เสียงก็เปลี่ยน เจ็บคอนะ เอ้า เฮาก็สิไปดักບ່ອນກົກໝາກມ່ວງนะ มื้อคืนนี้บ่าวผางไปการบ่ฮู้เห็นหยังกิน แต่เฮาลองดักเบิ่งตอนเช้า บางทีจะมีกระฮอกเข้านะ เอ้า จั่งใดก็ถ้าติดตามอีกว่าสิได้หรือบ่นะ ไป เมื่อคืนนี้ฝนตก ยับอยู่ ทางหน้านะ โอ้โห นี่ก็แม่นนะ ฮอดกกม่วง ຫາເກັບໝາກມ່ວງອີກ. ຕອນນີ້ເວລາ 8 ໂມງແລ້ວ ກະຮອກກະເຂົ້າສອງໂຕ ແຕ່ມັນສະຫຼາດອີ່ຫຼີ. ໝາກມ່ວງ ບໍ່ຮູ້ໝາກມ່ວງຫຍັງນະ ແຕ່ມັນນະ ກິນມື້ຄືນນີ້ກັບນາຍພານຂີ້ເຂັບ ອ້າຍຮຽງ. ບໍ່ມີເລີຍສົ້ມ ມີແຕ່ມັນກັບຫວານ. Bao phang ກະຊິລົງຫາທີມງານນະ. ກັບມາຮອດບ່ອນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ອ້າຍຊິນຍັງບໍ່ທັນມາບໍ່?
ຍັງ.
ບ່າວຜາງມາກ່ອນ. ປີ້ງບໍ່?
ປີ້ໄວ້ນີ້ ປີ້ປະໄວ້ ຢ່າມັນໜາວ.
ນີ້ວ່າຈະຈີ້ ເພິ່ນຍັງເຂົາເກັບໄວ້ຖ່າຍຄລິບ.
ອາຫານເຮົາໄດ້ມື້ຄືນນີ້ນະ. ໝາເຫົ່າແຫຼະ.
ແລ່ນ ຫາບ່ອນດຽວແລ້ວມັນຊິແລ່ນ.
ລຸນ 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 ລຸນ. ຕາຂຽວ. ລົງມານະ ເຊົາເຫົ່າແລ້ວ ບ່າວຜາງແລ່ນແຖວໆນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຮູ້ມັນເຫົ່າຫຍັງນະ. ບ່າວຜາງກະຫາບໍ່ເຫັນ ໄດ້ຍິນເຮືອທີມງານເຮົາແລ້ວ ເຮືອອ້າຍເດືອນກັບອ້າຍເພັດອ້າຍໃໝ່ ເພິ່ນໄປແຕ່ມື້ວານນີ້ນະ ແຕ່ກະຫາ ຕອນນີ້ນະ ເພິ່ນກຳລັງຊິມາບ່ອນ. ເອົ້າ ຕິດຕາມອີກ ບໍ່ຮູ້ເພິ່ນໝານຫຼືບໍ່ນະ. ໂອ້ຍ ບ່ອນທີ່ພັກເຮົາກໍໄກເຕີບຢູ່. ບ່າວຜາງໝັ້ນໃຈວ່າແລ່ນນະ ນ້ອງໝາເຫົ່າ ແຕ່ນ້ອງໝານີ້ເຫົ່າ ເຫົ່າປະເລີຍນະ. ຄົວກະຖາງກະຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກະຊິປີ້ງ ມັນນະລີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະຖາງນີ້ກະນີ້.
ອ້າຍເດືອນ ອ້າຍໄມ້ ອ້າຍເພັດກະມາ
เฮ็ดอันนี้
ທີ່ພັກ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໝານຢູ່ເດ້
เอ้า
ໜຶ່ງ
โอ้จิแก่แล้วได้นี่
ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ເຈັດໂຕກະຮອກ ມີນົກເປົາພ້ອມ.
แก่เลย อาบน้ำก่อน อาบน้ำโอ้ยาสีฟัน
ມັນກິນຫຍັງອ້າຍ ໄມ້
เอามาอยู่เนาะคิวบ่ได้เอามา
ມັນກິນຫຍັງ
ฮะกำลังแกะชงอยู่
ກະຮອກກິນຫຍັງ?
<laughs> สวัสดีสวัสดี สวัสดี <laughs> อย่าท่ากำลังแกะชง มาอยู่ได้ฟังไง ไปทางไหนบุพาด
ໜຶ່ງ ສອງ
ไปนำทีมงาน
ອໍ ໄປແຕ່ມື້ວານນີ້ເນາະ
หวานจะไปคนนึง
ແຕ່ກະໄດ້ສ່ຳນີ້ຄືວ່າໂອເຄຢູ່. ທີມງານເຮົາຍັງບໍ່ຄົບ ຍັງອ້າຍສິນກັບອ້າຍຮຽງນະ ເພິ່ນຫາສັນຍານ <laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນນະມີຄວາມຮັກ. ຊິຂົ້ວ ກະຮອກ ນີ້ແຫຼະ ລວກ
ต้มน้ำลวกเอาบ่
แม่น ต้มน้ำละลายแล้วลูกหอก
ຕົ້ມນ້ຳຊິລວກເອົານະ ກະຮອກເຈັດໂຕ ນົກເປົາໂຕໜຶ່ງ ໂອເຄຢູ່. ເພິ່ນກຳລັງຊິຕົ້ມນ້ຳບໍ່?
แม่น ต้มน้ำ
นี่ก็น้องอยากให้ถ่ายคลิปละเอียดช็อต Alo đỡ đỡ aki yen rồi.
พ่อแม่น้องเอ๋ย แสนแล้วแสนทรมาน ทั้งกระดองทั้งใจคิดล้าน ง่ายทางอยู่ดอย ฟัง
Ndek nyermah ke
ดี อย่าจ่าเจาะกี่นั่นนะรังเลิน จะตาเบื่อเจาะ
โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เมื่อเขามาให้มา
ให้หน่วยงานการที่นำฟัง กระรอกสองตู้
โอ้ มันเนาะ เก่าแล้วดิ
ไอ้สินหมาน กระหอก
เอาคลิปตี 3นี่
มา หลายคลิปแท้เลยโลนยังเก็บไปฟันมาเลยเห็นบ่
เออ มันเป็นแบบยุบๆยุบๆเหมือนนะ <laughs> คือยานงูยานเพยนะ
งูแห่งมั่งเชิญ
เอาอยู่หักยานจะได้งู
คลิปเด็ดคลิปเด็ด
ไปลองเอ๊ะเอ๊ะเวกอยู่นกบ่กระสินนกไปเลย
มันจะบอกเขา
ห้องดังเลย
มีน้ำตกอยู่บ่ขึ้นไปนี่
อันไหน อันนั้น
ขโนน้ำขี้เถ้านะครับมันไหล มีเวะเนาะ <laughs> มันไม่
เราเริ่มไปเมื่อเช้าเมื่อคืน นี่เลย บนจะไป นอนกับบ่าวผางใช่นะบนนั้นแน่นอน
ลั่นเท่านี้ก็ได้บ่
ได้
บอลอีโต
ว่าน้ำตกนี่ ต้น มะม่วงต้นหนึ่งมะไผ่ต้นหนึ่ง
แถวเลื่อนก็ห่อหลายตัวเว้านี่
ขึ้นไป บอนเพียงเลย
ยับขึ้นไปอีกแถวเพลงแถวเพลง
ไกลๆบ่บอนเจ้านอนแต่ว่าไกลๆบอนเจ้านอนนั่นแหละ
ทำมาแน่ปอกี่เรื่อง
รอแถวห้วยนะ
เราจะห้วยจะเห็นบอนห้วยเรานั่นแหละบ่เก็บมีบ่
กระดงพังพังดงมันในปะ
ก็โมตัวมี
เออ
กับเรากับต้น
เขาพังตัวแรงเขาพังช่วง
รอ นะ
การยางลาดเท่านี้
จะลงพอดีเลยจะลงยิง อันนั้นบางรัวเลยเอาเมื่อคืนนี้บ่ทัน
ล้มนะปืนก็คืนพอ
ตอนลงแล้วยางลัดลง
เย็บ จังหวะซ่อมเบิ่ง
เดี๋ยวเพราะนั้นเลย
เย็บหอนไม้หักบุ้ม ล้มทับกอง
มีชอบเมื่อมอมยันในตาทางไปเอ็มพัง ตาคือยันเต้ เหาะยันในเตอชาทางโตมีเฮิมเตอ
บ่มีสัญญาณเลยขึ้นไปแถวนี้อยู่สูง
มีชาทางในลันแต่โด
ทางนี้ได้มีบ่มาไหม
บอลมีเลียงไม่ตรอมีเลียงเรากำนอนคือปั่นแต่ยืดคือบาดก้าวเตอยังม่วงแต่อยู่ถูกมูก้าวเตอ
ตะกูให้นะ นกเดแซวอยู่บ่
เนี่ยมิงม่วง
เหาะกี่
นกเป้านกเป้า
<laughs> เหาะกี่ละปาเนี่ยนะ
ตัว
ตัว ที่รู้เหาะอันนี้ มันก็ชั่วบ่สิ
เนี่ย ยังมั่มบ่ เงียบ อย่าห้องอย่าห้อง พลานเดือน
ถ้าเกิดไม่จะได้เห็นทำ
หำเอาไปให้ยังหำ
โอ้ย มูลพอมูลแม่นี่
อ้าย บ่ได้เป็นมูลเป็นมั่งย้อนเลยหำสิ
บ้างปิ้งเก็บของนั้นเนาะ ปักคมอำลำ
ไปบ่ได้ลูกบ่ได้เต่ามาห้างคอยรถอุทิปัว
ปัวหำ
บ่ปัวผู้บ่ได้ลูกได้เต้าไว้เอา
เดือนลูกดก
เอาแต่ผู้ชายล้วนๆพันเด้อ พันพันไม้นะพันไม้เพิ่นมีแต่ไม่ยิ่ง
เจ้าบ่ได้ถามเฮา
วิธี
ท่านจะได้ลูกชายสิเมื่อนำนะสิเมื่อช้อน ได้บ่
บ่อยากได้ลูกผู้หญิง
<laughs> อยากได้ผู้หญิงก็อยากได้คันใด คันอยากได้ได้
พันเดือนบ่อยากได้ลูกผู้หญิงวะ
บ่
ถามชุดพันไม้เด้อ
ใส่ไรเด้อ
เอาผู้คั่วกับคั่ว
ขันแก่
ผู้คั่วกับคั่ว่ผู้ล่างกับล่าง
ขาดแก ไปเชื่อแล้วเห็นจะอยู่งามใหม่ได้ไหม
เด้นี่หอมมันขับแคบเนาะ
มา มา
เอา เคียงนะ หอม
บูมแห้ง
นุ่มเลย นุ่มแห้งเลยผัดเผ็ด บอลอยู่กับคักอะดี ห่วยมีหยังเอามาหอดพี่ตีนมันบ่ โอ้ถอยไปถอยมาไปเหยียบเอามันบ่ได้
ระวังระวัง
แตกจังนี้ให้ซื้อใหม่
เป็นนำเบาชิ้นบ่
เนอะ คือเสียงอยู่พุ โน่
ให้เปิดเนาะ เสียงดังแท้
ไปเลยวะ
ก่อนเรื่องจาน หรือใน จอดชองแหละนัว เราต้องเรียกมานำเด้อเป็นกันถูก ในใต้ดอกเบิร์น คือใต้กัน ชอเมื่อมันยันในชาวตาเป็นบุ กัล
โอ้โหหม้อก็ยิ่งเลย
บ่ได้
ไอ้เพชรกา
บ่ค่าแรงข่อยก็ยิ่งข่อยจึงบ่เอา
ลูกกระหอกไอ้เหียงกระหอกบ่อ้าย
ก็ห้อง
กระหอกน้อยเนาะ
น้อยตัวเอง
<laughs>
ยิ่งข่อย
หลายครับอะมีได้พุ่นวะ ว่าก็จะเห็นตามัน
เฮ็ดจะได้กินมื้อนี้น้ำซีนี่บ่ปานใดแต่น้ำห้วยน่ะสะอาดอยู่
พันไม้บ่ได้พาอยู่ได้นั่นน่ะ ย่างกลับโลด
อยู่บ่ได้แล้วอยู่ซ้ำคืนบ่ได้แล้วความใน
ย่างกลับโลด
สิให้อยู่ซ้ำคืนคือเก่านี่บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
พานเฮียงขึ้นไปว่ามีหยังไปจังหน่อยจึงเว้าเอา
บ่ไปกันอยู่
นั่นเบิ่นนกเป่าไง ไม่ใช่ลำเบิ่นตัว
บ่
นกมีห้าวเตียนกมาให้นะพันเอง
อันปันแต่ละเบิ้นบ่ไป
เขา
ห้าวอยู่
เห็นบ่ไปกินเขาจะย่างไปมันออกคาบโต
โหนบ่ รอไป
โอ้ยข่อยฮู้แล้วเจ้าขึ้นไปอันเช็คหาผู้สาวเมื่อคืนคือกัน บ่าวผู้สาวบุญบานผู้สาวเด้บุญบานอัน หาโคกละหาใหญ่ บุญบานลงใหญ่เด้
เจ้านี่ก็ทำลายจิตใจข่อยเนาะ
โอ้
มือบุญมืองาน
มาซ้ำข่อยอันเห็นเมื่อนข่อยมา ฮอดบ้านอัน
สินมีเอาตีนด้วย
โทรศัพท์หาผู้สาวว่าซั่น โอ้ หรูหราในทางนี้กะ
หรูหรามา
เอา ใส่ก่อน เอาตัวนี้ขึ้นเทิง
หรูหรามาเฮา
ตัวนี้ล่ะน้องบ่ทบกับยานี่ เฮ็ดอัน เอาอันก้นมันลงเลยนี่
ขออนุญาตนั่งงามๆ ก่อน
นั่งงามๆ บ่
นั่งงามๆ เลย
พอ พอ คักบัดนี้นะ เอาหัวมันออกอันข้าง เอ้ย เยี่ยม โอ้ย บ่จักฮอดหีบซำเหนือละนี่ มาแต่หล้นน่ะ สอนวิธีปิ้งวิธีหยังอะ ยังบ่จื่อ
ได้แล้วนี่
ได้แล้ว ลงเอาอยู่ตอนนั้น แต่ก็ลง มีท่านได้เตือน มีท่านได้ทีเลย
บ่บันทึกแล้วก็รอบหน้าละเมิดนี่ก็ดำเนินการเลย
เอาถ่ายให้ บ่เอาใกล้เลยเด้ เอาให้เห็นหมดทุกคนเลย มันนี่ยาก
ตอนแรกอยู่ได้กินข้าวได้เฮาเฮ้ยเจ้า บางเทื่อไปหมดมื้อก็มี
ก็เป็นความชินเคย
เอ้า เห็นบ่ อันผ่านใหม่ไปหาได้กระหอกได้หกโตนะ ไปแต่ตอน 10 โมง
บ่แม่นครั้งแรกในชีวิตแล้วบ่ได้หกโตนะ
บ่ ครั้งแรกในชีวิต 12 โต
แม่นบ่ บ่ตัวติ กระดูกเนาะ
คิดฮอดเสี่ยวสายปาร์ตี้เด้เนาะ เสี่ยวผ้า
บาดคอเห็นที่ๆ แล้วนี่คือ
ตับปลาบ่
โอ้ อยู่เติม แล่นสองโตกับ
กินน้ำ
เห็นเว้า อันเว้าเห็นโอน
ตัวแม่งยังนี่ ตอมแต่คนเดียวนี่วะ มันตอมคนรอสร้างมันเถอะ
มา
<laughs>
เสิร์ชพอนี่เด้อ เซฟสินเหมือนเดิม
โอ้ยกระเหาะนะ น้ำส้มมะนาว
นี่เด้อ ยังบ่ทันได้ล้าง
สุดยอดเลย มือพรานสิน ไปนำ
มื้อหน้าพรานสินบ่มาแล้ว
มื้อแลงพรานสินไปนอนດົງພຸ້ນໄດ໋.
คุเล คุเล คุเล
ມາ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ພໍຍັງແດ່ ຮັບສາວ?
ຄົບໝົດທຸກຢ່າງ.
ບໍ່ພໍຕິ ຜູ້ສາວນ້ອຍ.
ມີ
ຄົບໝົດທຸກຢ່າງ.
ອາຫານກະຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ແຊບບໍ່ອ້າຍໃໝ່?
ມາທຸກຄົນມາ ແຊບ ແຊບ ແຊບຫຼາຍ.
ທຸກຢ່າງແລ້ວເນາະ.
ກໍຊອບເພິ່ນຊິຈື່ບໍ່?
ຊອບຊື່
ໆ. ບໍ່ຍາກ ໃຫ້ວ່າຊາວ <laughs> ເອົາພານເດືອນໄປໄຖໃຫ້ພ້ອມ ເອົາໂລດ 10 ກະສອບ ໄປພານເດືອນໄປ.
ອໍ ແລ້ວມັນກໍຈະມີແຕ່ຄົນ
ເອົ້າ ຍາກຊະ ເຮົາກໍມ້າງຄົນລະຊິ້ນ ເທື່ອລະຊິ້ນ ມ້າງໃສ່ລົດພັນຮຽງ ເອົາໄປເທື່ອລະຊິ້ນ.
ໂອ້ ຫວານມາກິນນີ້
ຫວານບໍ່?
ນີ້ເດ້.
ມັນສຸກລະ
ສຸກລະຫວານໂລດ.
ຄືມະມ່ວງນະ ຕອນບໍ່ສຸກສົ້ມ ມັນສຸກລະຫວານ.
ໝົດແລ້ວມະມ່ວງ ເອົາມາມື້ນັ້ນ ມະມ່ວງຕົ້ນເອົາມາມື້ນັ້ນ.
ກິນເຂົ້າກະອີ່ມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ອາຫານກະເຫຼືອຫຼາຍຢູ່ນະ. ບ່ອນນີ້ເຮົາປີ້ງເອົາໄວ້ກິນຕອນແລງ ກະຮອກມີຢູ່ສີ່ໂຕ ກະຮອກມີຢູ່ຫ້າໂຕ ແລ້ວກະນົກສອງໂຕ. ເອົ້າ ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກະຊິພັກຜ່ອນປະມານ 1 ໂມງ ຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ວ່າເຮົາຊິໄປທາງໃດນະ. ແຕ່ເອົ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່. ບາຍບາຍ.